Papa Pinguin, Papa Pinguin, Papa Pingu, Pingu, Pinguin, Papa Pinguin wird so gern mal verreisen.
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Kids Show ค่ะ
The Kids Show ค่ะ ฟินนี่สัสิการสร้อยสุขค่ะ
แอนนี่อัครไซสุขค่ะ
ไทเกอร์สิสันพิญโยเทโชตครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะอาทิตย์ที่ผ่านมา ฟินนี่นะคะ ไปเข้าค่ายมาค่ะ นอนโรงเรียนหนึ่งคืนต้องหุงข้าวทำกับข้าวเอง ตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางวันต้องจุดไฟกว่าจะจุดได้ร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็ผัดกันไปอาบน้ำ
หนูนะคะได้ไปเดินแบบของ Party Art ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ มีคนไปเดินเยอะเลยค่ะ แล้วแต่ว่าสุดท้ายหนูก็ไม่ได้ที่หนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ที่สองไม่ได้ที่สามด้วยแหละค่ะ
แล้วพี่ไทเกอร์ล่ะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาไปทำอะไรมา
อ๋อ พี่ไปเดินประกวดสยามพารากอนคิชแฟชั่น สองพันสิบสอง ครับ ผมได้เข้ารอบที่ สองร้อย คนด้วยครับ เห็นว่าน้องฟินนี่เข้าด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
จะเสียดายที่น้องแอนนี่ไม่ได้เข้าจัง แต่ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้ามี
ค่ะ ที่นั่นนะคะ คนเยอะไหมคะ
อ๋อ ตอนแรกเหรอครับ ตอนแรกที่เข้ามาประกวดประมาณสัก สองพัน คนครับ
ถ้าพี่ไทเกอร์ได้เข้ารอบแล้วถ้าพี่ไทเกอร์ได้ไปเดินจริงแล้วพี่ไทเกอร์จะรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้เดินเป็นครั้งที่สองแล้วติดกันเลย
แล้วพี่วินนี่ล่ะคะ
ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ไปเดิน ครั้งที่แล้วก็ได้แต่ว่าไม่ได้ไปเดินไปเดินอีกที่หนึ่งค่ะ
งั้นเราไปพูดสถานที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่สถานที่แรกคือสถานที่อะไรคะพี่ฟินนี่
สถานที่แรกคือ บ้านหอมเทียนสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมจากเทียนหอมค่ะ ที่นั่นนะคะจะเป็นที่ที่กว้างขวางมีมุมให้ถ่ายรูปโพสท่าน่ารักน่ารัก มีเก้าอี้ที่ทำมาจากเทียนด้วยนะคะ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะ เราสามารถนั่งได้เลยนะคะ ฟินนี่เคยไปนั่งถ่ายรูปมาแล้วด้วย และพลาดไม่ได้เลยค่ะ กิจกรรมของที่นี่ก็คือการปั้นเทียน ฟินนี่ก็ได้ไปปั้นมาแล้วด้วย นี่ค่ะ แกะน้อย
โอ้โห
Papa Pinguin, Papa Pinguin, Papa Pingu, Pingu, Pinguin, Papa Pinguin hat Sehnsucht nach der Ferne. Papa Pinguin, Papa Pinguin,
เทียนที่นี่จะเป็นเทียนคุณภาพดีเกรด เอ เพราะนำเข้าวัสดุมาจากต่างประเทศ เช่น สีจากเยอรมัน น้ำหอมจากฝรั่งเศส ไส้เทียนจากไต้หวัน และพาราฟินจากประเทศจีน มีร้านอาหารและร้านกาแฟสดให้บริการ สถานที่สังเกตง่าย เพราะอยู่ติดกับถนนสายหลัก อยู่ทางด้านขวามือ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
แล้วอันนี้ล่ะครับ ผมได้ยินว่าที่สถานที่ที่แอนนี่จะพาเราไปก็คือที่ใกล้ๆกับสถานที่ที่ฟินนี่พาเราไปนั่นเองครับ
ค่ะ ที่หนูจะพาไปก็คือ The Finale Vintage Farm ค่ะ จากบ้านหอมเทียนไป ห้า กิโลเมตร มีฝูงแกะ มีที่ถ่ายรูป มีกิจกรรม เช่น ยิงธนู และมีอาหารอร่อยๆ มากมายให้เรากิน ที่พลาดไม่ได้คือ ป้อนอาหารแกะ และมีร้านอาหารที่มองลงมาจะเจอฝูงแกะมากมายค่ะ
แน่นอนกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ก็คือ การให้อาหารแกะรวมถึงการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับน้องแกะนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีมุมสวยๆ ที่ทางรีสอร์ทได้ set up ขึ้น เพื่อให้ได้ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานสำหรับแกะที่นี่จะเป็นพันธุ์ผสมชื่อว่าพันธุ์คาทาดีน ซึ่งมีความทนต่อสภาพภูมิอากาศ ส่วนด้านหน้าจะเป็นที่ตั้งร้านขายของที่ระลึก และร้านอาหาร เปิดให้บริการทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
พูดถึงแกะแล้วเรายังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือไลไลเกอร์ไลไลเกอร์เป็นยังไงคะพี่ไทเกอร์
อ๋ออะไรๆก็คือสิงโตลูกเสี้ยวเสือครับ ตัวแรกของโลกเลย ตัวแรกของโลกมีชื่อว่าคีรา
เจ้าไลไลเกอร์ตัวนี้มีชื่อว่าคีราถือกำเนิดขึ้นในสวนสัตว์โนโวซิเบิร์กในไซบีเรีย เป็นสัตว์ลูกผสมระหว่างพ่อสิงโตแอฟริกันและแม่ไลเกอร์ ซึ่งมีพ่อเป็นสิงโตและแม่เป็นเสือ ซึ่งเจ้าไลไลเกอร์ตัวนี้นับว่าเป็นลูกไลไลเกอร์ตัวแรกของโลกเลยทีเดียว อย่างไรก็ดี หลังจากเจ้าคีราถือกำเนิด แม่ไลเกอร์ของมันก็ไม่สามารถให้นมได้เพียงพอ ทางสวนสัตว์จึงนำมันไปอยู่กับแมวเหมียวแม่ลูกอ่อนดาชา เพื่อให้ดาชาช่วยเลี้ยงมันไปก่อน ซึ่งเจ้าเหมียวดาชาก็ใจดี ยอมรับเลี้ยงเจ้าคีราเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆของมันเลยทีเดียว อ้าว ว่าแล้วก็ไปชมคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของเจ้าสองตัวนี้กันเลยดีกว่าจ้า
Er fliegt bald in den Süden, von Paris nach Rom, übers Mittelmeer, von Madrid bis nach Athen. Über Hagenbeck fliegt er ganz schnell weg, denn da sieht er seine Brüder und die rufen rauf, flieg schnell nach Haus.
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในช่วงแรกนะคะ
แต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
เราชมช่วงต่อไปของรายการ The Kids Show ค่ะ
The Kids Show